แล้วมีพวกมีแบบขอเบอร์ขอไลน์มีไหม
ปกติ
มีค่ะปกติใช่
ปกติของผู้ชายนะ เราก็ให้เฉพาะเราถูกใจนะ
แล้วแล้วแต่เราชอบ
ดูดิว่าใครขอ
ไม่แล้วแต่เราชอบด้วย
แล้วแต่เรา เพราะว่าพวกวงเราเป็นคนชัดเจนในแนวทางค่ะผู้ชายต้องมาก่อนเสมอค่ะพี่
ใช่ดีแล้ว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 
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้กันถึงทุกวันนี้
ใช่ แล้ววันนี้จะมาถึงปั๊บเลือกเลยก็ไม่ใช่ก็ต้องเลือกไว้เผื่อๆเยอะเยอะๆหน่อยคนนี้ไม่ดีคัดออกคนนี้ไม่ดีคัดออกเหลือแต่คนที่ดีไว้เพราะเขาจะเป็นพ่อของลูกเขาเลยในวันข้างหน้าถูกป่ะ โอ้
แต่ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะ
อะไรนะ
ไม่เหลือเลย
เลือกไปเลือกมาไม่เหลือเลย
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เจอเองอ่ะเดี๋ยวผมได้ขีดขีดเขียนมันก็จะมาเจอกันเองแหละ คนเราเดี๋ยวนี้ แต่งงานกันไปแล้วเลิกกันแล้วมีลูกมีเต้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอาย งั้นถ้าจะมีแฟนมีครอบครัวต้องดูให้ฉ่ำ อยู่กันให้ฉ่ำอยู่กันให้เปียกอ่ะเออ เอาจริงนะ นี่ก็ไม่เคยห้ามลูกนะลูกสาวอ่ะแต่อย่าพาใครมานะ จนกว่าบอกว่าคนนี้หนูจะแต่งงาน ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอผู้ชายไม่อยากเจอผู้ชาย อยากเจอคนที่บอกว่าพ่อ คนนี้เขามาขอแต่งงานหนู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 จะแต่งงานกับเขา ค่อยเข้ามา ไปเลยไปไหนก็ไปลูก ไปอยู่กันให้ฉ่ำก่อน อยู่กันให้ฉ่ำ
ช้ำหัวใจอะคะ
ทุกอย่างทั้งฉ่ำ บางทีคิดนะเราไม่รู้ผู้หญิงเรารู้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเนี่ยด้วยวัยอย่างนี้ด้วยแล้วอยู่ ท่ามกลางคืนด้วยแล้วเจอผู้ชายหลากหลายมันผู้ชายมันจะดีเหมือนพ่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมก็ระวังตัวนะ นะเป็นห่วงเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่ามั่นใจคำพูดมาก พี่บิ๊กนะครับฝากมาถามนะครับพี่บิ๊กก็คือ
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
stage ในนี้แหละ
พี่บิ๊กคนไหนคะ
พี่บิ๊กก็คือ
พี่บิ๊กคือคนไหนคะ
คนไหนคะ
stage เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเอง
อ่า
คือบริษัทนี้ ออกกันไปเกือบสิบสี่ สิบห้าคนเพราะผู้ชายคนนี้ผู้หญิงนะ
เพราะพี่บิ๊กเหรอคะ
ใช่ตีกันหน้าบริษัทเพราะผู้ชายคนนี้เดี๋ยวจะบอกแย่งกัน
แย่ง แย่งพี่บิ๊ก อ๋อ
แย่งกันทีนี้ก็ไอ้บิ๊กนั่งสามมันโดนย้ายแผนกบ่อยมันจะย้ายไปอยู่กับพวกทอมพวกเกย์จะไม่ให้อยู่กับกลุ่มผู้หญิงเพราะอยู่ผู้หญิงปั๊บมีปัญหา หนึ่งหน้าตามันดีอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่มันมีฐานะ แล้วมีมันคนเดียวที่นั่งรถ ฝรั่งบางทีมันเอาแลมโบมาทำงานทั้งๆที่เงินเดือนสองหมื่นเก้า สองหมื่นแปดเองเท่ากับปริญญาโททั่วไป นี่ปูให้ดีที่สุดเลยนะ นี่ปูให้แบบว่าชัดเจนมากเลยนะเนี่ยถึงมีปัญหาไอ้นี่เป็นคนเจ้าชู้ด้วยแต่สักวันหนึ่งมันจะเจอคนผู้หญิงที่มันเจ้าชู้เหมือนกันกับมันมันจะเป็นคน เคมีมันจะตรงเออมันจะตรงกันในสักวันสักวันหนึ่ง
สิ่งเสมอกัน อลังการ
อันนี้บิ๊กมันฝากมาถามใครบ้างที่มีแฟนแล้ว
ไม่ค่ะเดี๋ยวให้น้องเมย์ตอบดีกว่าค่ะ
ใคร เมย์นะ
โยนมาเลย
เอาคนแรกก่อนเลยอ้าวเมย์ใช่ไหมอ่าเมย์มีแฟนหรือยังอันนี้บิ๊กฝากมาถามเฉยมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไร
มีค่ะ
มีนะเขาคบกันอยู่โอเคแล้วแล้วเนี่ยจ๋าจ๋าล่ะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีอ่าบิ๊กยังไม่มีนะ ไม่มีหนึ่งคนแล้วหนึ่งคนแล้ว
โอเค
อ่ะแล้ว
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มีสองพี่กุล
โสดค่ะ
ฮะ
โสดค่ะ
สาม
มีแล้วค่ะ
มีแล้วอ่ามีเป็นแฟนคบกันอยู่นะยังไม่แต่งอ่าอยู่กันให้ฉ่ำนะ อยู่กันให้ฉ่ำอยู่กันให้เปียกเออ
ฉ่ำแน่นอนค่ะ
ของนิ่มเหรอคะอยู่ที่ว่าใครถามค่ะว่าโสดไม่โสดอยู่ที่คนถาม
ก็คุณบิ๊กเนี่ยถาม
พี่บิ๊กเหรอคะต้องรู้ก่อนค่ะว่าพี่บิ๊กคนไหน
เดี๋ยวจะบอก
เออ
แล้วอย่าอึ้งกันนะ ไม่ใช่มาตีกันนะ แย่งกันขอเบอร์ขอไลน์เขานะ เออ เฮ้ยอย่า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 เพิ่งมาออกมาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวออกทีเดียวเลยเออเดี๋ยวมีดนตรีออกด้วยเป็นเพลง slow slow เออหวังว่าคงเข้าใจกันแล้วนะ
ถ้าพี่บิ๊กถามโสดก็ได้ค่ะ
ขอดู โสดนะโอเค
ใช่ค่ะ
โสดค่ะ
โสด
มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วนะมีลูกมีเต้าแล้วนะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะโอเคเอาละตอนนี้คุณบิ๊กห้าคนคุณบิ๊กครับตอนนี้มีห้าคนงั้นขอเพลง slow คุณบิ๊กครับเดินมาหาให้เขาเห็นหน้าหนะครับ เชิญเลยครับเพลง slow นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟัง ฟังพูดนะถ้าคุณไม่กล้าออกหรอก เออ จริงๆสภาพนี้มันยังกล้าเดินมาอีก นี่เดินมาเมื่อกี้นี่ลมปิวเหมือน ลมลมแอร์พัดมาเหมือนเหมือนมีสวนมะนาวผ่านมา เหม็นเปรี้ยวมาก่อนเลยไอ้เวร มันยังกล้าเดินมาอีกเอออะไรนะยังถามว่าได้อีกเหรอ มึงถามเขาด้วยเนอะพอลุกยืนขึ้นปั๊บเราโอ้โห เออโอเคสนุกสนุกกันนะ
ค่ะ
อ่ะฝากบอกเลยฝากเลย
อ่ะก็ฝาก Ladybugs GirlBand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยละกันนะคะ
เอออ่า
ค่ะอยากจะฝากผลงานเพลงของพวกเราที่เตรียมกำลังจะมีออกมาให้พวกเพื่อนได้ฟังกันเร็วๆนี้นะคะยังไงก็ติดตามกันด้วย
แต่ช่วงนี้ก็ฟัง cover ไปก่อน
ใช่
ฟัง cover ไป
โอเค
ค่ะก็ตอนนี้รอสปอนเซอร์ค่ะ
ก่อน
โอเคโอเค อ่าอ่า สุดท้ายแล้วเพลงก่อนจากมีอีกเพลงหนึ่งนั่นนั้นก่อนนั้นมีสองเพลงมาฝากแล้วชื่อเพลงอะไรนะก่อนก่อนเริ่มต้นอ่ะ
ลอยมาหากับแนะนำโตค่ะ
อ่าแล้วอันนี้อีกเพลงหนึ่งอีกนั้น cover เหมือนกันนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อเพลง
รักที่เป็นของจริงค่ะ
อ้าว Ladybug ครับอ้าว
You ทำไมใครที่เคยผ่านต้องเป็นเพียงคนที่เดินผ่านหรือเพราะว่าฉันไม่ดี
ทำไมใจที่ให้ไปทุ่มเทยังไงก็เสียใจไม่ว่าทำยังไงก็เจ็บช้ำทุกที
ได้แต่สงสัย ว่าทำไม
คำถามในใจมากมายเฝ้าถามว่าเพราะอะไร
แต่คำถา ที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน เมื่อวันที่เธอไม่ยืนอยู่ตรงนี้
หมดคำถามที่มันค้างหัวใจตั้งแต่วันนั้นหมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง คนจะจริงที่ใครบอกไว้ คำดีๆจะมีความหมายหากวันร้ายๆได้พ้นผ่าน โอ้ ยิ่งเคยช้ำใจเท่าไรยิ่งรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน อยากจะรักรักเธอ ให้นาน ได้แต่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมาย ถามว่าเพราะอะไร
คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน เมื่อวันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ หมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง
การรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาวไกล
อาจเจ็บช้ำอาจเดียวดายเพื่อรอวันนี้ที่มีเธอ แค่เธอเท่านั้นหมดคำถามที่มันค้างหัวใจตั้งแต่วันนั้น
หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง